A Legend พลิกตำนานฟัดทะลุ Movie ก็อบปี้ไรไทยแลนด์ชวนคุณออกเดินทางทะลุมิติแห่งกาลเวลาระทึกไปพร้อมๆกับสื่อมวลชนทั่วฟ้าเมืองไทย ในรอบพิเศษของ A Legend พลิกตำนานฟัดทะลุเวลา พร้อมพูดคุยถึงการเดินทางจากเดอะมาดาบทะลุฟ้าฟัดทะลุเวลา สู่ A Legend พลิกตำนานฟัดทะลุเวลา ในบรรยากาศแบบเป็นกันเองกับ คุณสุภาพชัยวิสุทธิกุล หรือ นาติ่ง ผู้ให้เสียงพากย์ของซูเปอร์สตาร์ เฉินหลง พร้อมสองแอดมินเพจภาพยนตร์ คุณจักรสอนวรังศรีสิริ แห่งไทม์เลสโลกบันเทิงไร้กาลเวลา และคุณฤทธิเมธทัพสุวรรณ เจ้าของเพจเก้ากระบี่เดียวดาย โดยงานมีกำหนดจัดขึ้นในวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบเวลา สิบเก้า นาฬิกาที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ดับเบิลยู World Cinema ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ พิเศษสุดเฉพาะรอบนี้รอบเดียวทุกที่นั่งรับฟรีการ์ดสะสม หนึ่ง ใบ มูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์ที่จัดทำขึ้นในโอกาสพิเศษ และมีจำนวนจำกัดเริ่มเปิด จำหน่ายบัตรตั้งแต่วันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปในราคาปกติ หรือสามารถซื้อบัตรได้จากเว็บไซต์ เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และที่แอปพลิเคชันของโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema A Legend จีนตัวย่อ ชวนฉี จีนตัวเต็ม ชวนฉี เป็นภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีจากแผ่นดินใหญ่ของจีนในปี สองพันยี่สิบสี่ เขียนบทและกำกับโดยสแตนลีย์ตงนำแสดงโดยแจ็คกี้ชาน เลจาง กูลี่นาจา และอาริฟรามันเดิมทีมีกำหนดฉายในจีนแผ่นดินใหญ่ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ แต่ต่อมาได้เลื่อนเป็นวันที่ สิบ กรกฎาคม ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาคต่อของมาและคุงฟูโยคะ นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีตชาติ เป็นภาคต่อของเดอะมา ศาสตราจารย์ฟาง แจ็คกี้ชาน ขุดพบหยกโบราณลึกลับของหมอผีระหว่างการขุดค้นทางโบราณคดีซึ่งนำศาสตราจารย์ฟางและผู้ช่วยของเขาหวางจิง เลจาง กลับไปยังราชวงศ์ฮั่นตะวันตกในความฝันของพวกเขา พวกเขาแปลงร่างเป็นแม่ทัพฮั่นที่กล้าหาญและชำนาญต่อสู้ในทุ่งหญ้าเฮอร์ซี่ที่ไร้ขอบเขต นำกองทหารม้าไปต่อสู้กับชาวซ่งหนูเพื่อปกป้องประเทศของพวกเขา และเริ่มความสัมพันธ์ในอดีตชาติกับเจ้าหญิงซ่งหนูหมิงหยุน กิลเนเซอร์เบกติยา ที่กินเวลายาวนานหลายพันปีเพื่อค้นหาความจริง ศาสตราจารย์ฟางและผู้ช่วยของเขาได้เชิญเหลยเจิน หลี่ เฉิน เพื่อนดีของพวกเขาให้เข้าไปในธารน้ำแข็งอายุ หนึ่งหมื่น ปีเพื่อค้นหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในการถวายเครื่องบูชาแด่สวรรค์ เพื่อเปิดเผยเรื่องราวในตำนานที่ไม่รู้จักนี้ ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการจดทะเบียนกับสำนักงานบริหารภาพยนตร์แห่งชาติ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นักแสดงนำของภาพยนตร์ได้รับการเปิดเผยครั้งแรกในเขตเจ้าสู้ เขตปกครองตนเองอีลี่คาซัคสถาน เขตปกครองตนเองซินเจียง ในเดือนเมษายนของปีเดียวกัน ทีมงานสร้างสรรค์หลักของภาพยนตร์ปรากฏตัวในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปักกิ่ง เผยแพร่โปสเตอร์แนวคิดแรกและประกาศ รายชื่อนักแสดงนำ ในเดือนพฤษภาคมของปีเดียวกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าสู่ตลาดซื้อขายของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์โดยเปิดเผยว่างบประมาณของภาพยนตร์อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงเสร็จสมบูรณ์ ฉากม้าและผู้คนนับพันของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ระดมคนเลี้ยงสัตว์ หนึ่งพันเก้าสิบ คนและม้ามากกว่า หกพัน ตัวเพื่อเข้าร่วมในการถ่ายทำเทคโนโลยี เอ ไอ ถูกนำมาใช้ในภาพยนตร์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของเฉินหลงในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีขึ้นมาใหม่ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ภาพยนตร์เรื่อง A Legend ได้ออกฉายตามท้องถนนในเมืองเฉิงตู ซึ่งทีมงานสร้างสรรค์ได้เล่าเรื่องราวเบื้องหลังของกระบวนการถ่ายทำ เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเข้าฉายในวันที่ สิบ กรกฎาคม และมิวสิกวิดีโอสำหรับเพลงโปรโมท Our Legend ที่ร้องโดยเฉินหลงก็ได้รับการเผยแพร่ในเวลาเดียวกัน